อ่ะไปละอีกหนึ่งกิจกรรมในจังหวัดภูเก็ตกันค่ะ โดยตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มแล้วนะสำหรับงานราชภัฏเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สนับสนุนกิจการมหาวิทยาลัยนะคะภายในงานมโหฬารเฟสติวัลเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยค่ะเขาได้จัดงานราชภัฏเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งเสริมสนับสนุนกิจการมหาวิทยาลัยค่ะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมภายในงาน พี เค อาร์ ยู Anniversary ห้าสิบ plus นะคะมโหฬารเฟสติวัลค่ะ เฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ก็จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนี่แหละค่ะ โดยมีดรวิภาพันธ์คูสุวรรณประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็มีนายเรวัตอารีรอบค่ะ นายกอบจภูเก็ตหัวหน้าซ่านเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหิรันประสานการรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนายกองศักดิ์ขูพงศกรคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนเข้าร่วมค่ะ
ครับสำหรับดังกล่าวนะครับได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทางภาครัฐเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ตที่รวมกันส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรให้มีความรู้ทักษะตลอดจนการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมนะครับและก็ทันสมัยมาช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรในปัจจุบันโดยภายในงานนะครับมีกิจกรรมการออกบูธร้านค้าสินค้าเกษตรและการแข่งขันนะครับและการประกวดด้านของการเกษตรและการอบรมสัมมนาดนตรีมินิมอเตอร์โชว์และกิจกรรมนาวาพาโชคเพื่อนำรายได้มาเป็นทุนการศึกษาและสนับสนุนพัฒนามหาวิทยาลัยอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการผลิตและบริโภคสินค้าด้านเกษตรนะครับกระตุ้นพลังซื้อเพื่อรวมเป็นพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับจังหวัดอีกด้วยครับ
ค่ะ
กิจกรรมดีๆห้าสิบปีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับและวันนี้ก็ห้าสิบปีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็จัดกิจกรรมกันทั้งสองมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ